หาดสามพระยา ต้นไม้เยอะครับ เหมาะกับการกางเต็นท์ที่นี่ อากาศดีครับร่มรื่นต้นไม้เยอะ ดูแลลานดีมากกวาด ใบไม้เอี่ยมเลยสะอาดเลยสะอาดตา ที่นี่หาดสามพระยานะครับ300 ยอด สาวกคนกางเต็นท์ต้องชอบแน่ๆมีต้นไม้เยอะไม่เปลี่ยวครับ ปลอดภัยอุทยานที่นี่อุทยานนะอุทยาน หาดสามพระยา หาดทรายขาวสะอาด แต่ช่วงนี้ <coughs> น้ำใสสู้บางแสน ทางแสมสารไม่ได้น้ำยังไม่ใส แต่วิวดีฮะ หาดทรายสวย นี่นะฮะ <coughs> นึกว่าสร้างอะไรไม่รู้นะ ทำอะไรกัน ซุ้มอะไรไม่รู้ เข้าบรรยากาศดีเหมือนกัน <laughs> นี่นะฮะหาดทราย ทอดยาวอยู่นะ หาดสามพระยานะฮะที่นี้ ขึ้นอยู่กับ กรมอุทยานอยู่นะฮะ ไม่ใช่หาดเอกชน น้ำไม่ใสนะน้ำขุ่นๆหาดทรายสวยครับ ทอดยาวเลย เขาดูแลลานดีมาก สะอาด ที่นี่ใครมาก็ มีร้านอาหาร ขายอยู่นะครับเป็นร้านอาหาร ของอุทยาน หาดสามพระยาครับ